ช่อง สาม ร่วมกับเซิร์ช ผลิตภัณฑ์ซักผ้าเอสเซนต์ เสนอแฟนคลับช่อง สาม
ช่วง Rising Star
สวัสดีค่ะ ทิพย์นะคะศศิมาเวชอัสดรกุลค่ะ ตอนนี้ก็เพิ่งจบจากมหาวิทยาลัยศิลปากรค่ะ คณะโบราณคดีเอกวิชาภาษาไทยค่ะ เริ่มแรกก็เริ่มมาจากเต้น cover dance ค่ะ หลังจากนั้นก็เจอพี่ เอ พี่ บี ที่บริษัทหับโฮหินก็ชวนมา cast โฆษณาค่ะ แล้วก็เมื่อประมาณปีที่ผ่านมาเนี่ยแหละค่ะ ได้มารู้จักโครงการ หนึ่งหกแปด Reality Casting ของพี่ซีฉัตรปวีค่ะ ก็เลยมีโอกาสได้มาร่วมงานกับทางช่อง สาม ค่ะ พิธีกรปัจจุบันนะคะก็มีรายการครอบครัวดนตรีค่ะ ก็จะเป็นเกี่ยวกับอัปเดตวงการเพลง แล้วก็มีอีกหนึ่งรายการทางช่อง สาม เอส ดี ช่อง ยี่สิบแปด เหมือนกันกับรายการบ้านพระราม สี่ ค่ะ ตอนนี้ก็อ่านประจำทุกวันจันทร์อังคารพุธ เจ็ดโมงครึ่งถึง เก้าโมงสิบห้า อันนี้ก็จะเป็นวาไรตี้บันเทิงค่ะ อัปเดตเรื่องราวเกี่ยวกับวงการบันเทิง แล้วก็มีช่วงของ ไอ ที Today รวมไปถึงช่วง Talk ช่วงโชว์ที่เราจะได้มีเรื่องราวน่าสนใจมาฝากคุณผู้ชมกันด้วยค่ะ แล้วก็ที่พลาดไม่ได้สกู๊ปรายการ หนึ่งร้อยหกสิบแปด ชั่วโมงค่ะ ก็จะพาคุณผู้ชมไปกิน ไปช็อปไปดูสิ่งที่น่าสนใจต่างๆค่ะ ค่ะยังไงก็ฝากติดตามผลงานปัจจุบันของทิพย์ตอนนี้ด้วยนะคะ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามมากๆนะคะ ก็รู้สึกมีกำลังใจขอบคุณจริงๆนะคะ ก็วันนี้ขอบคุณค่ะ
ผลิตภัณฑ์ซักผ้าเอสเซนต์